คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาตะลุยโจทย์ กขค เรื่องเลขยกกำลัง
ข้อนี้นะ โจทย์ให้มา หนึ่งก้อน จัดรูปมา จัดรูป จัดรูปหาคำตอบ จัดรูปหาคำตอบ อ่ะ มาค่อยๆจัดรูปกัน อืม เขาให้ห้ากำลัง m คูณ n บวก n ส่วนห้ากำลัง m คูณ n บวก m เดี๋ยว m เดี๋ยว n คูณกับ ห้ายกกำลัง สอง m ส่วนด้วย ห้ายกกำลัง สอง n จัดรูปมา จัดรูป จัดรูป เศษส่วนเวลาคูณกัน จับเศษคูณเศษ แล้วก็จับส่วนคูณส่วน ถ้ามีเลขยกกำลังบวกกันอยู่ เราสามารถแยกฐานได้เหมือนข้อ อ่ะ เหมือนที่เคยสอนมาแหละ ถ้ามีเลขยกกำลังมันบวกกันอยู่ แยกฐาน เป็น ห้ากำลัง m คูณ n เวลาแยกฐานก็คือต้องเป็นคูณ ห้า กับคูณกับ ห้ากำลัง n อ่ะ ที่มาที่ไป อ่ะ ทวนให้นิดนึง ที่มาที่ไป ฐานเหมือนกัน ฐานก็คือ a ฐานเหมือนกัน a เหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังบวกกัน ทีนี้โจทย์ข้อนี้มันเข้ารูปนี้ที่วงไว้ อ่ะ ก็คือกำลังบวกกัน แล้วก็ไปแยกฐานเป็น a กำลังก้อนหน้า คูณต้องคูณนะ คูณกับ a กำลังก้อนหลัง เหมือนกัน ห้า ห้า ก็เหมือน a ห้า กำลังก้อนหน้า แล้วก็ต้องคูณ คูณกับ ห้า ยกกำลังก้อนหลังคือกำลัง n แล้วก็คูณกับ ห้ากำลัง สอง m ส่วนด้วย ห้ากำลัง mn แล้วก็แยกฐานคูณกับ ห้ากำลัง m นะ ฝึกแยกฐานให้คล่อง สังเกต ห้ายกกำลัง mn มันตัดได้เหมือนกันตัดกัน ทีนี้ที่เหลือ ฐานเหมือนกัน ถ้าคูณเอาเลขชี้กำลังบวก ถ้าหารเอาเลขชี้กำลังลบ ถ้าคูณ ถ้าอยู่ข้างบน เลขชี้กำลังเป็นบวก ถ้าอยู่ข้างล่าง เลขชี้กำลังเป็นลบ ฐานเหมือนกันใช่ไหมฐานก็คือห้าทีนี้ ดูที่พี่ขีดเส้นใต้นะเล็งที่พี่ขีดเส้นใต้ไว้ ตรงนี้ตรงนี้ m เหมือนกันใช่ไหม ถ้า m เหมือนกัน เอาเลขข้างหน้ามาบวกลบกัน เดี๋ยวพี่ไปทดให้ดูเพื่อความชัดเจนนี่ตรงนี้ สอง เอ็ม เผื่อใครไม่ได้ใครได้ก็ <coughs> ทำไปก่อนล่วงหน้าเลย สอง m เหมือนกันใช่ไหม m เหมือนกัน เอาเลขข้างหน้า m มาลบกัน ก็หลังหน้า m มีเลขอะไรอยู่ เลข เลขลบหนึ่งอยู่ แต่หนึ่งเขาไม่เขียนใช่ไหม เขาเลยเขียนเป็นลบ m ไปเลย จริงๆมันคือลบหนึ่ง m มันมีซ่อนเลขหนึ่งอยู่สีแดง เพราะฉะนั้น เอาเลขข้างหน้ามาลบกัน สองใช่ไหม ลบไปเท่าไหร่ หนึ่ง ก็เหลือหนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง m เหมือนเดิม หนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้อะไร ได้ m ต่อมา มาดูก้อนที่พี่วงไว้ นี่ ก้อนนี้ วงไว้ n เหมือนกัน n เหมือนกันก็เหมือนเดิม หายหมดเลย ดูนะ พี่จะมาแจกแจง นี่ ตรงนี้ n ลบอะไร สอง n นะ ที่โยงนะ ที่โยงและโยงและยางนะนะ เอาใหม่ วงไว้ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ มันเป็น n เหมือนกัน เอาเลขข้างหน้ามาลบกัน เพราะฉะนั้น เท่ากับ n ก้อนหน้า ข้างหน้า n มีเลขหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้น หนึ่งลบสอง ก็ได้ลบหนึ่ง นะ หนึ่งลบสอง แล้วก็ n เหมือนเดิม หนึ่งไม่ต้องเขียน เขียนลบ n ไปเลย แสดงว่าได้ลบอะไร ลบ n อ่ะ ตอบ ห้ายกกำลัง m m ลบ n ตอบข้อคอควาย โอเค ข้อต่อไปนะใครยังไม่ได้ยังไงก็พยายามดู ดูวนไปวนมาก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องขึ้นข้อใหม่ ดูข้อเก่าให้เข้าใจก่อน แล้วค่อยเลื่อนไปดูข้อใหม่ สต็อปไปก่อน กอไปกอมาก่อน ข้อต่อไป หาค่า ว่าที่เขาให้มาเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ x กำลังศูนย์ได้หนึ่ง กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง ยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์กับตี้กำลังศูนย์ อันเนี้ยไม่นิยาม ซึ่งไอ้ที่บอกมาเนี่ย ตรงเนี้ยไม่เจอ ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ ในเรื่องเลขยกกำลัง ตี้กำลังศูนย์ ศูนย์กำลังศูนย์ไม่นิยาม ที่เหลืออะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์ ได้เลยหมด ได้หนึ่งหมด ได้หนึ่งหมด ได้หนึ่ง แสดงว่า สอง วาย ยกกำลังศูนย์ ก็มีค่าเป็นอะไร เป็นหนึ่ง หนึ่งกำลังอะไรก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง กลายเป็นห้าวงเล็บ x กำลังศูนย์ได้หนึ่ง ลบแปดคือ แปดคือสองกำลังสาม สองคูณกันสามครั้ง ไปคิดเลขมานะ ได้แปด แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสาม แล้วก็บวก สอง วาย ทั้งหมดกำลังศูนย์ได้หนึ่ง แล้วก็ลบกับหนึ่งกำลังห้าสิบห้า หนึ่งกำลังอะไรก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง กลายเป็นห้าลบสามคูณกับอะไร กำลังซ้อนกันเลขชี้กำลังคูณกัน แล้วสังเกตสามกับสามมันตัดกันได้ บวกหนึ่งลบหนึ่ง สังเกตบวกหนึ่งลบหนึ่งข้างหลังเนี่ย ตัดกันหาย ก็เหลือห้าลบสองยกกำลังอะไร สามตัดสามหายไปแล้วเหลือสองกำลังสอง สองยกกำลังสองได้สี่ ห้าลบไปสี่ ตอบหนึ่ง ตอบหนึ่ง หนึ่งก็คือข้อขอไข่ ข้อขอไข่ ต่อมา ข้อยิ่งลึกมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อย สามยกกำลังลบสอง บวกสามยกกำลังลบหนึ่ง บวกสามกำลังสอง สี่คูณกับเก้ากำลังศูนย์ ลบสิบสอง คูณกับสี่ยกกำลังลบหนึ่ง ทีนี้ ฐานเหมือนกันคูณกันนะคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน บวกกันแต่นี้ สามเนี่ยฐานเหมือนกัน มันไม่ได้คูณกันมันบวกกัน มันบวกกันแสดงว่ารวมกัน ใช้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันไม่ได้ไม่ใช่ ไม่ใช่มาถึงเราใส่เลยสามยกกำลังลบสองลบหนึ่งบวกสอง อย่างนี้ผิดนะ จะใช้แบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อมันต้องเป็นสามกำลังลบสองคูณกับสามกำลังลบหนึ่ง คูณกับสามกำลังสอง ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันอย่างนี้มันถึงจะเท่ากัน แต่ถ้ามันบวกกันอยู่อย่างนี้ ใช้วิธีนี้ไม่ได้เอาเลขชี้กำลังมารวมกันไม่ได้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นไม่เหมือนเมื่อกี้นะไม่เหมือนที่ผ่านมา อ่ะค่อยๆคิดเลข กำลังติดลบ อ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนข้างบนเก็บไว้ก่อน มาดูจัดการก้อนล่างก่อน ข้างบนลอกมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันสามกำลังสองเป็นเก้า ติดเป็นสามกำลังสองไว้ก่อน จัดการข้างล่างดีกว่าเก้ากำลังศูนย์ เลขกำลังศูนย์ได้หนึ่ง กำลังติดลบ ย้ายลงมาข้างล่างเวลาย้ายลงมาใช่ไหมตอนแรกมันคูณสิบสองอยู่ ตอนแรกมันคูณสิบสองอยู่ ย้ายลงมาข้างล่างก็ย้ายลงมาหาร หารสิบสอง กำลังติดลบย้ายลงมาข้างล่าง เป็นกำลังติดบวกบวกหนึ่ง สามกำลังลบสอง สามกำลังลบหนึ่ง สามกำลังสองส่วนด้วยเก้าลบ โทษทีไม่ใช่เลขเก้า แน่แน่ เอาเก้ามาจากไหน มันคือเลขอะไรวะ มันคือเลขสี่มันคือเลขสี่ สี่คูณหนึ่งได้สี่ แล้วก็ลบ ทีนี้มาดูข้อหลัง สิบสอง ตัดกับสี่ ที่มาที่ไปของการตัด เหลือเท่าไหร่ สิบสองส่วนสี่ ที่มาที่ไปนะ สี่เกิด ไอ้สิบสอง เกิดจากสี่คูณอะไร สี่คูณสาม สี่ สามสิบสอง ส่วนสี่ แล้วสี่กับสี่มันตัดกันได้ ก็เหลืออะไร เหลือสาม สิบสองส่วนสี่ มีค่าเท่ากับสาม สี่ลบไปสาม เหลือหนึ่ง ทีนี้ส่วนหนึ่งไม่ต้องไปเขียน นะ ค่อยๆคิดเลข ต่อมากำลังติดลบย้ายลงมาข้างล่างเป็นกำลังติดบวก กำลังติดลบย้ายลงมาข้างล่างเป็นกำลังติดบวก สามกำลังสองเป็นเก้า พี่เอาเก้าไว้ข้างหน้า เนี่ยเก้าตัวเนี้ยที่วงไว้ย้ายไว้ข้างหน้า จำนวนเต็ม บวกด้วยหนึ่งส่วนเก้า สามกำลังสองเป็นเก้าบวกด้วยหนึ่งส่วนสาม จากนั้นเราก็จัดการ ทำส่วนให้มันเท่ากัน ย้ายย้าย ทำส่วนให้มันเท่ากัน เนี่ยทำก้อนเนี้ย <coughs> โดยการ เอา เลขอะไรคูณ ทำส่วนให้เหมือนกันให้เท่ากันก็เอาสามคูณทั้งอะไร เวลาคูณก็คือต้องคูณทั้งเศษและก็ส่วน เท่ากับเก้าบวก พื้นที่ไม่พอ ขอขยับนิดนึง ขอขยับ ขยับ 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 ขยับนิดนึง โทษนะแป๊บนึง ขยับแป๊บนึง อ่ะ มา ต่อ กลายเป็นเท่ากับ เก้า บวกกับหนึ่งส่วนเก้าบวกกับจับเศษคูณเศษจับส่วนคูณส่วน สังเกตนะที่วงไว้ ส่วนเท่ากันยัง ส่วนเท่ากันแล้วนะ เอาข้างบนบวกกัน ถ้าส่วนไม่เท่ากันรวมกันไม่ได้นะ ต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน ส่วนเท่ากันแล้วข้างบนบวกกัน กลายเป็นอะไร เป็นสี่ส่วนอะไร ส่วนเก้า ถ้าเขียนเป็นจำนวนคละก็ได้เก้า เก้าคือจำนวนเต็ม เก้า จำนวนเต็ม แล้วก็บวกใช่ไหม ต้องเป็นบวกนะ บวกด้วยอะไร สี่ส่วนอะไร ต้องเป็นบวกนะ บวกแล้วก็เปลี่ยนเป็นอะไรจำนวนคละ ขยับมาติดกับเก้าเลยก็กลายเป็นเก้า สี่ส่วนเก้าอย่างนี้ เก้า สี่ส่วนเก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ ตอบเก้า สี่ส่วนเก้า ตอบข้ออะไร กอไก่ กอไก่ เมื่อกี้นะ ไอ้สี่ส่วนเก้าตรงเนี้ย เมื่อกี้พี่เอาสามคูณทั้งอะไร พี่เอาสามคูณทั้งเศษและก็ส่วน อีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวพี่ทำให้ดู พี่โยงมาตรงนี้ อีกวิธีหนึ่ง ถ้าคนไหนขี้เกียจหาคอรนอ หนึ่งส่วนเก้า บวกหนึ่งส่วนสาม นะ ตอนแรกพี่เอาสามคูณทั้งเศษและส่วน คำตอบสุดท้ายได้สี่ส่วนเก้า ต่อมา อีกวิธีหนึ่ง คูณไขว้เลย คูณไขว้ คูณไขว้ เดี๋ยวไขว้ให้ดูนะ เดี๋ยวไขว้ให้ดู ไขว้อย่างนี้ นี่ ตามนี้ เอาสามไปคูณหนึ่ง เป็นสาม แล้วก็ไขว้มา ทางนี้ที่วงไว้ เก้าไปคูณหนึ่งได้ เก้า แล้วก็จับส่วนคูณกัน เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ก็กลายเป็น ข้างบนกลายเป็น สิบสอง ส่วนอะไร ยี่สิบเจ็ด และ สิบสอง กับ ยี่สิบเจ็ด มันตัดกันได้ สิบสอง เกิดจาก สี่ คูณอะไร สี่ คูณ สาม ยี่สิบเจ็ด เกิดจาก เก้า สาม แล้ว สาม กับ สาม ทำไม ตัดกัน ได้อะไร สี่ส่วนเก้า สังเกตนะ สี่ส่วนเก้า กับ สี่ส่วนเก้า ตรงนี้มีค่าทำไม เท่ากัน คิดวิธีไหนก็ได้แล้วแต่ อ่า ข้อนี้ ข้อนี้ อ่า เขาให้เราจัดรูป จัดรูป จัดรูป ข้อนี้นะ เขาให้เราจัดรูปนะ ที่พี่สี่เหลี่ยมไว้ จัดรูป อ่ะ ค่อยๆจัดรูป x ยกกำลัง สอง n ส่วนด้วยหนึ่งลบ n ลอกโจทย์มา หาร ทั้งหมดหารด้วย พี่ก็ส่วนทั้งหมด ส่วนทั้งหมด ทีนี้พี่จะแยกตัวส่วน สังเกตตัวส่วนอ่ะ มันมีแค่ก้อนเดียว ตัวส่วนนะ แล้วข้างบนมันทำไมกันอยู่ ลบกันอยู่ เราสามารถแยกตัวส่วนได้ ไอ้ข้างล่างเนี่ย ตัวส่วนเนี่ย มันหารทั้งก้อนหน้า แล้วก็หารทั้งก้อนหลัง แยกตัวส่วนไป แยกตัวส่วน ลบ หารก้อนหน้า ไอตัวส่วนนะ หาร หารก้อนหน้า แล้วก็หารก้อนหลัง หารก้อนหลัง แยกมา หารก้อนหลัง หารก้อนหลัง แบบนี้ แล้วสังเกตมันทำไมกัน มันตัดกันได้ x ยกกำลังเหมือนกัน ตัดกัน เวลาตัดกัน ก็ต้องหารกันตัดกันเหลือเท่าไหร่ ไม่ใช่เหลือศูนย์นะ เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง ไอ้ก้อนฝั่งขวา ฐานเหมือนกัน ฐานคือ x หารกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบ ฐานเหมือนกัน หารกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน บนลบด้วยข้างล่าง แล้วสังเกตนะ ส่วนมันเท่ากันแล้ว นี่ ส่วนที่วงไว้เท่ากัน แสดงว่าข้างบนสามารถบวกลบกันได้ เท่ากับหนึ่งลบ x ยกกำลัง กลายเป็นหนึ่ง สังเกตนะ ตัวส่วนมันเท่ากันแล้ว ข้างบนจัดการลบกัน หนึ่ง บวก n แล้วก็ลบด้วยอะไร สอง n ส่วนด้วยหนึ่งลบ n ทีนี้สังเกต n เหมือนกัน เอาเลขข้างหน้ามาบวกลบกัน ที่วงไว้เนี่ย หน้า n มีเลขหนึ่ง ก้อนหน้านะ ก้อนหน้ามีเลขหนึ่งอยู่ หนึ่ง ลบ ก้อนหลังมีเลขอะไรอยู่ เลขสอง หนึ่งลบสองได้ลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็นหนึ่งของเก่า n ลบสอง n ได้ลบหนึ่ง แล้วก็ n เหมือนเดิม เอาเลขข้างหน้า n มาลบกัน หนึ่งลบสองได้ลบหนึ่ง n เหมือนเดิม แล้วก็ส่วน ส่วนด้วยหนึ่งลบ n แล้วสังเกตมันทำไมกันอีก หนึ่งลบ n ทำไมกัน ตัดกัน แสดงว่าข้อนี้จะตอบอะไร หนึ่งลบอะไร ตัดกันอะเวลาตัดกันอะเศษส่วนนะ เหมือนกัน ทั้งก้อนเลย ตัดกันเหลือหนึ่ง เหลือกำลังหนึ่ง กำลังหนึ่งไม่ต้องหนึ่งไม่ต้องเขียน ก็คือตอบอะไร หนึ่งลบ x หนึ่งลบ x ตอบข้ององู